วันเสาร์วันนี้ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลได้ข่าวคนเจ็บคนป่วย หรือตัวท่านเองมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ วันนี้นะ ส่วนการเงินวันนี้จ่ายไปจะได้มานะคะ ถือว่าจังหวะการเงินดีขึ้นด้วยซ้ำเนาะสำหรับใครคิดจะเสี่ยงโชควันนี้นะคะ เลขคำนวณเลขใกล้ตัวนะคะ มีโอกาสนะ 13 10 แล้วก็ 11 สุขภาพปวดหลังปวดเอว ความเครียดความดันอย่ายกของหนักนะคะ มีโอกาสที่จะมีปัญหาที่หลังเข่าด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์วันนี้นะคะ ถ้าคนรักคู่ครองหรือว่าคนคุยเนี่ย มีเรื่องลับลมคมในหรือว่านอกใจท่านอยู่จะจับได้ ถ้าคนโสดสนิทเพิ่งเลิกราหย่าร้างมาก็มีโอกาสที่จะได้เลือก มีคนเข้ามาให้เลือก จะเจอคนที่จริงใจนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ความคิดเห็นมันแตกต่างกันทำให้ความรักไม่หวานนะคะ ถือว่าวันนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินแก้ไขได้ การงานมีดวงที่จะโยกย้ายหรือวางแผนเรื่องการงานอยู่ มีโอกาสที่จะดีขึ้นด้วยซ้ำเนาะสำหรับสุขภาพวันนี้มีโอกาสได้ไปพบหมอเหมือนกัน ถ้าใครเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ผ่าตัดนะ หรือได้ปรึกษาแพทย์นะคะทำบุญเสริมดวงวันนี้ทำบุญกับผ้าห่อศพโลงศพ หรือทำบุญด้วยการปล่อยปลา ปล่อยนก ปล่อยเต่า หรือไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ หรือถือศีลจะดีมากค่ะ วันเสาร์วันนี้ถ้ามีเรื่องเครียด มีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยนะคะ เดี๋ยวปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายภายในวันนี้นะคะ โชคดีค่ะ